อัปเดตรถเข้าใหม่วันนี้ครับกับ HONDA CB 1100 EX รถคันนี้จดทะเบียนปี 2018 เลขไมล์ 5,000 กิโลครับมาฮะต้องบอกว่าคันนี้โคตรสวยครับเลขไมล์คันนี้วิ่งมา 5,586 กิโลเมตรแท้เรามีเลขไมล์จากบ้านลูกค้าให้ดูทุกคันแน่นอนครับมาครับจอเรือนไมล์คันนี้สวยใสเหมือนใหม่แน่นอนฟังก์ชันการใช้งานสามารถใช้ได้ครบทุกฟังก์ชันกุญแจชิปครบ2ดอกครับ หัวโช้คสวยดูนะครับนี่ฮะไม่มีรอยขันรอยสวิตแผงข้อบนเดิมแลกเกอร์เดิมตุ๊กตาแฮนด์เดิมฝาปิดรูน็อตครบแฮนด์เดิมสวยประกับไฟฟ้าเดิมตัวอักษรต่างๆดูนะครับไม่มีเรือนรางเลยปอกแฮนด์เดิมแทบไม่สึกนะฮะตุ้มไปแฮนด์เดิมมือคลัตช์มือเบรกเดิมนะฮะไม่มีคดและงอแล้วดูนะครับนี่ปั๊มเบรกโอ้โหโคตรสวยเหมือนใหม่ครับประกับคันเร่งตัวอักษรต่างๆเนี่ยไม่มีเรือนรางครับมา ฝาถังเดิมสวยคันนี้เป็นชุดสีเดิมเป็นสีเหลืองเดิมสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบคันนี้ต้องบอกว่าไม่มีบุบและรักยิ้มมีเพียงรอยขนแมวเล็กน้อยครับเบาะนั่งเป็นหนังเดิมไม่มีขาดไม่มีรูเลยครับที่จับด้านท้ายเดิมสวยแทบไม่มีเรียกว่าคราบสนิมนะฮะมาครับด้านหน้าคันนี้ ถ้วยไม้เดิมสวยครับมีรอยขนแมวเล็กน้อยครับตามการใช้งานครับโคมไฟหน้าเดิมสวยใสเหมือนใหม่เป็นแบบ Full LED แกนโช้คสวยนะครับไม่มีตามดและรั่วซึมเลยนะฮะบังโคลนหน้าเดิมนะครับต้องบอกว่าแทบไม่มีนี่ฮะคราบสนิมเลยครับเหมือนใหม่นะฮะยางหน้ามาดูครับโอ้โหสภาพคันนี้ต้องบอกว่ายางหน้าอยู่ที่ 90% นะครับเป็นยางเบิกใหม่นะครับ ขอบล้อเดิมครับล้อมิเนียมเดิมนะฮะสวยเงาครับไม่มีขี้เกลือแล้วดูครับซี่ลวดสวยแทบไม่มีคราบสนิมดุมล้อเดิมสวยๆแบบนี้ครับที่คันจานเบรกคันนี้ 5,000 กิโลเมตรครับต้องเป็นแค่รอยแบบนี้ครับแล้วที่สำคัญมาพร้อมกับระบบเบรก ABS ครับกระบอกโช้คเดิมนะครับไม่มีปัดเงานะครับแลกเกอร์เดิมคาลิปเปอร์เดิมสวยครับไร้ริ้วรอยนะครับมา ชุดแผงออยด้านหน้าครับไม่มีบุบยุบและรั่วซึมเหมือนใหม่ดูคอท่อเลยฮะขาวใสเหมือนใหม่ไม่มีเหลืองไม่มีไหมนะครับคันนี้มาพร้อมกับ crash bar ด้านข้างเป็นของแต่งมาดูครับฝาวาล์วเดิมสวยครับแลกเกอร์เดิมไม่มีปัดเงาครับคีบเครื่องสวยครับมีต้องบอกว่ามีสีถลอกมาเล็กน้อยตามการใช้งานแต่ในรวมถือว่าสวยมากๆแล้วดูแคงเครื่องครับเป็นแลกเกอร์เดิมน็อตเดิมไม่มีขยับแม้แต่ตัวเดียวครับพักเท้าขวานะครับยางเต็มๆครับขาเหยียบเบรกกลางคันนี้ไม่คดไม่งอครับคันนี้ยังคงเป็นท่อเดิมมาฟังเสียงท่อกัน นี่ครับรอบเดินเบานิ่งอัตราเร่ง นี่ขึ้นเร็วลงเร็วครับ รอบเครื่องยนต์เดินเรียบนะครับไม่มีสะดุดเลยสวิงอาร์มด้านขวาครับมาดูครับนี่ฮะต้องบอกว่าสวยไร้ริ้วรอยนะฮะจานเบรกด้านหลังก็เป็นแค่รอยที่สำคัญมาพร้อมกับระบบเบรก ABS ในรุ่นของตัว CB1100EX นะครับจะเป็นโช้คหลังเดิมแบบนี้นะครับไม่มีซับแทงเหมือนตัว RS นะครับมาล้อหลังครับมิเนียมเดิมสวยครับแทบไม่มีต้องบอกว่าไม่มีคราบขี้เกลือนะครับแล้วดูนี่ฮะที่ลวดด้านหลังแทบไม่มีคราบสนิมเลยครับดุมล้อสวยๆแบบนี้เลยนะฮะยางหลังครับมาฮะยางหลังคันนี้ต้องบอกว่าสภาพที่ประมาณ 85% ครับเต็มๆครับไฟท้ายเดิมสวยศูนย์ตรงไม่มีบิดเบี้ยวเลยครับรถคันนี้มาจากจังหวัดขอนแก่นเรารับซื้อทั่วประเทศครับมาฝั่งซ้าย ดีครับดูโซ่สเตอร์นะครับขาวใสเหมือนใหม่เลยนี่ตัวท่อฝั่งซ้ายต้องบอกว่าไร้ริ้วรอยนะครับบังโซ่ฝั่งซ้ายครับเป็นอลูมิเนียมเดิมนะครับสวยๆแทบไม่มีคราบขี้เกลือนะฮะนี่ครับพักเท้าสวยนะครับยางเต็มๆคันเกียร์คันนี้ครับไม่คดไม่งอครับมาดูครับนี่ครอบสเตอร์ด้านหน้าและก็เดิมนะครับโอ้โหดูนะครับไม่มีคราบขี้เกลือเลยแข็งเครื่องเดิมสวยๆเงาๆครับคีบเครื่องฝั่งซ้ายสวยครับแทบไม่มีตำหนิฝาวาล์วสวยครับแลกเกอร์เดิมนะครับไม่มีปัดเงาไม่มีรั่วซึมหน้าเครื่องฝั่งซ้ายมาดูครับแห้งใสเหมือนใหม่ตามสไตล์ Thundersuperbike นนทบุรีครับกระบอกโช้คด้านล่างฝั่งซ้ายมาดูครับไม่มีรอยหินรอยล้มสไลด์จานเบรกด้านหน้าเป็นแค่รอยสัมผัสด้านขวาเลยครับและที่สำคัญมาพร้อมกับระบบเบรก ABS นะเอาละมาคันนี้เราเปิดราคาเท่าไหร่ครับมาดูฮะเพียง 319,000 บาทเท่านั้นครับดาวเริ่มต้นเพียง 29,000 บาทครับฟรีค่าใช้จ่ายทุกอย่างเราออกให้ทั้งหมดใครหาอยู่เลยว่าต้องรีบมานะครับที่สำคัญเรารับแลกเทิร์นบิ๊กไบค์รถเล็กทุกรุ่นสีนี้ออปชั่นสเปคแบบนี้นานๆมาทีครับใครช้าอดแน่นอนแล้วเจอกัน Thundersuperbike นนทบุรีสวัสดีครับ